สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ ปัตตานีครับ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 3 ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับ
I know, but do I need you to survive?
จากการประเมินรัสกอร์ของมารดานะครับรายนี้ได้ 9 คะแนนครับ ซึ่งแปลได้ดังนี้ครับ L นะครับทารกดูดลึกถึงลานนมให้ 2 คะแนนครับ A นะครับได้ยินเสียงกลืนของทารกเป็นจังหวะให้ 2 คะแนนครับ T หัวนมยาวประมาณ 0.8 เซนติเมตรให้ 2 คะแนนครับ C หลังจากทารกดูดนมเต้านมนิ่มให้ 2 คะแนนครับ H นะครับมารดาหลังค่อมเพื่อให้นมนะครับรู้สึกบ่นเมื่อยบางครั้งนะครับให้ 1 คะแนนครับ
One out. Maybe a cup of self-control would do the round.
จากการประเมินรัสกอร์ปัญหาในการให้นมของทารกและมารดารายนี้นะครับ ก็คือท่าในการให้นมมารดาทารกรายนี้ โดยการค่อมหลังลงมาเพื่อให้นมทารกนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ผิดครับ จึงอาจจะเกิดให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามมาและอาจจะส่งผลปัญหาน้ำนมของมารดานั้นน้อยลง และก็อาจจะมีอาการคัดเต้านมนะครับ และอาจจะ อักเสบตามมาได้ครับ
Believe this happened. Am I under control? Can I
ท่าในการให้นมทารกที่ถูกต้องมี 4 ท่าดังนี้ครับ
whole? What I see it? I know, but do I need you to survive? Can't believe this happened.
ท่าที่ 1 ท่าลูกนอนขวางตักหรือท่า Cradle Hold นะครับ เป็นท่าอุ้มลูกไว้บนตักตะแคงตัวลูกนะครับเข้าหาตัวแม่มือและแขนของแม่นะครับ ประคองลูกไว้ศีรษะและลำตัวของลูกอยู่ในแนวตรง จัดให้ศีรษะลูกอยู่สูงกว่าลำตัวเล็กน้อยนะครับ ท้ายทอยลูกอยู่บนแขนของแม่คอของลูกไม่คว่ำบิดหรือแอนหงาย ท่านี้เป็นท่าที่เหมาะสมกับทารกที่ดูดนมได้ปกติของมารดานะครับ และไม่มีปัญหาเรื่องหัวนมและเต้านมครับ
Do I need it? Am I under
ท่าที่2นะครับท่าลูกนอนขวางตักแบบประยุกต์นะครับ Cross Cradle Hold นะครับท่านี้นะครับคล้ายท่าแรกนะครับ แต่เปลี่ยนมือและแขนอีกข้างที่อุ้มลูกนะครับ มาจับเต้านมนะครับ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะครับ จะประคองที่ต้นคอท้ายทอยและหลังของลูกแทนครับ ท่านี้นะครับจะช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะของทารกได้ดีครับ เหมาะสำหรับทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะครับ และทารกที่มีปัญหาในเรื่องการดูดนมครับ
I can't believe you can't believe I can't believe this happened. Wow. French vanilla, I think I should sit this one out.
ท่าที่3นะครับท่าฟุตบอลคอนะครับ แม่อุ้มลูกนอนกระชับกับสีข้างแม่นะครับ ลูกอยู่ในท่ากึ่งกลางตะแคงกึ่งนอนหงายนะครับ ขาลูกชี้ไปทางด้านหลังของแม่นะครับ มือแม่จับที่ต้นคอและท้ายทอยนะครับ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะครับ จับประคองที่เต้านมไว้นะครับ ท่านี้เหมาะสำหรับท่าที่ผ่าแม่ที่ผ่าคลอดทางด้านหน้าท้องนะครับ เพราะลูกจะไม่สัมผัสกับแผลที่หน้าท้องของแม่นะครับ รวมถึงแม่ที่เต้านมใหญ่ทารกน้ำหนักน้อยนะครับ เพราะลูกจะสามารถงับหัวและลานนมได้ดีครับสำหรับแม่ลูกแฝดนะครับ ท่านี้จะช่วยให้ดูดนมได้ทั้งสองข้างเต้าพร้อมกันครับ
I know, but do I need you to survive? Can't believe this happened. Wow. French vanilla.
ท่าที่ 4 ท่านอน side lying นะครับ ท่านี้แม่กับลูกนะครับนอนตะแคงเข้าหากันนะครับ แม่นอนศีรษะสูงเล็กน้อยนะครับลำตัวไม่งอโค้งแขนของแม่นะครับโอบหลังลูกให้ชิดลำตัวนะครับ อาจจะใช้หมอนหรือผ้าม้วนหนุนหลังทารกแทนแขนของแม่นะครับ ปากของทารกอยู่ระดับเดียวกับหัวนมแม่ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองเต้านมเพื่อเริ่มเอาหัวนมลูกเข้าปากครับ ท่านี้เหมาะสำหรับแม่ที่ผ่าคลอดทางด้านหน้าท้องครับ ต้องการพักผ่อนและให้นมตอนกลางคืนจึงเป็นท่าที่เหมาะกับแม่หลังคลอดในช่วง 8 ชั่วโมงแรกครับ
I know, but do I need you to survive?